นะครับ วันนี้มาดูสปริงเกอร์แบบไซส์เล็กนะครับ เป็นชำจากขวดน้ำเนาะ นะครับ 7 8 9 10 11 3 4 5 6 17ที่เห็นอยู่นี่ทั้งหมด17ตัวนะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ปั๊มแต่ว่าเป็น น้ำประปานะครับ แรงดันพอ นะครับ ให้ความ กระจายได้พอสมควรนะครับ ต่อตัวก็ห่าง กระจายได้ประมาณ2เมตร50รอบตัวนะครับ ข้างละประมาณเมตร25เซนเมตร30เซนนะครับ ทั่วถึงครับ อันนี้เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเล็ก นะครับ แรงดีพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นเห็ด อยู่บนแปลงเห็ดเยื่อไผ่นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาให้น้ำเลยต้อง บางตัวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สปริงเกอร์พ่นออกมาแต่ระยะของเขาได้นะครับ ข้างละประมาณเมตรกว่าๆนะครับ นะครับ สวยงามนะฮะ นะครับ ทั้งแถวประมาณ17ตัว นะฮะ สปริงเกอร์ พุ่งได้ดีครับ นะครับ นี้ตัวหน้าบ้าน แรงตกไปนิดนึงเพราะมันอยู่ไกลกว่าเขานะครับ แต่ก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ครับโอเคนะครับ